หนุ่มกรรชัยย้อนสาเหตุรัก ยี่สิบสี่ ปีไร้เงาภรรยาเมียเคียงข้าง ทั้งงานพิธีกรรายการโหนกระแสและงานผู้ประกาศข่าว และดิวรายการแขกรับเชิญมาในรายการ เรียกว่าแทบไม่มีเวลาให้กับลูกสาว น้องมายู ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เปิดเผยว่ามายูเป็นเด็กที่น่ารัก เขาจะเข้าใจว่าเราต้องทำงานนะป๋าอาจไม่ได้ไปรับมายูที่โรงเรียน ผมไม่เคยไปรับไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนเลยนะ นานๆทีจะไปรับครั้งหนึ่ง เรารู้สึกแย่และเสียใจกับลูกนะ ในการที่เราไม่มีเวลาให้กับเขาเลย แต่มันต้องเป็นไปตามบริบทของชีวิตที่เราเลือกจะเป็น เราเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้ว จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น ณ วันนี้เขาเข้าใจ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปจะรู้สึกอย่างไรส่วนกรณีที่มีคนเคยบอกว่าทำไมไม่ลงรูปคู่กับภรรยา โดยก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยชี้แจงว่าการไม่ลงรูปกับภรรยากลางอินสตาแกรมนั้น ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับ ที่มีการชมลูกสาวผม แต่การเข้ามาคอมเมนต์ ไอ จี ที่แบบไม่ดี บอกเลยว่าผมอึดอัดกับคอมเมนต์คุณมาก เพราะสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินผมไปแล้ว ถ้าจะบอกว่าไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลย กรุณาเลื่อนลงไปดูก่อนพิมพ์ หรือพูดอะไรพล่อยๆตามความคิดตัวเองดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องรูปกับคุณเมย์และมายูว่าไม่มีร่วมกัน อย่ามาคิดแทนคุณเมย์และต้องทนผมไม่ลงรูปเขานะครับ เพราะถ้าคุณคิดอีกมุม คุณเมย์อาจไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ การที่คุณพิมพ์แบบนี้เป็นการชี้นำคนอื่น และอาจทำให้เข้าใจผิดและเกลียดชังผมได้นะครับ